ดีค่ะ
เราดีเจคู่ซีจากข่าวเด่นวันนี้ Online เลยดีเจว่า
งานแถลงข่าวนะคะ
ถูกต้องแล้ว
ศิลปินไม่ทิ้งกันครั้งที่ 5
ศิลปินไม่ทิ้งกันครั้งนี้ครั้งที่ 5 แล้ว อย่างที่บอกว่าวันที่ 26 สิงหาคมนี้จะเจอกันที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบังจะเจอกัน
เจอข่าวเด่นวันนี้ Online
ถ้าไม่เด่นเราไม่มา
ถูกต้อง
ถูกต้องแล้ว
แล้วคนจะดูกันเยอะมากๆ
แล้วงานนี้งานเด่นจริง ๆ ค่ะ
เจอกันนะ 26 นี้นะ อย่าลืมเจอกันตัวจริง ๆ นะ
ทำบุญนะครับมากันดีนะครับ
คุณหนังนี่เป็นเจ้าของ
นะครับ
ครับผม รู้สึกมีความสุขครับที่ได้ร่วมงานบุญนี้ครับ
ต้องขอขอบคุณน้องแม็กซ์ไฮร็อกที่วันนี้จะบริจาคเงินนะคะ 10,000 บาทเพื่อช่วยศิลปินไม่ทิ้งกัน คุณแม็กซ์ไฮร็อกวันนี้ส่วน
คนทันล็อกครับ รักไทยล็อกครับ
ร่วมงานกับพี่ตู่พี่อ้อมเรื่อยๆนะครับ งานการกุศลเราชอบครับ
ยินดีในงานกุศลครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับเป็นเกียรติมากครับ
ทุกครั้งอยู่แล้วครับทุกครั้งอยู่แล้วครับตอนนี้ก็ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ก็คงจะมาเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณคุณอรมาโมหมัด
ขออนุญาตครับ
ครับผม รองผู้จัดการอนุญาตให้ท่านได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับเชิญครับ
ในนามศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาลาดกระบังนะคะ มีความยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งของการจัดคอนเสิร์ตการกุศลในครั้งนี้นะคะ
พี่ใหญ่ก็เหมือนเป็นเอาเป็นตัวจักรสำคัญเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีพี่ใหญ่นะผมก็ ผ่านบุญ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ท่านบริหารของโรบินสันลาดกระบัง ที่ อำนวย ความสะดวกแล้วก็พื้นที่ที่ให้เราได้จัดงานครั้งนี้ ซึ่ง เราก็ภูมิใจกับ
ผมเป็นมะเร็ง แล้วหายได้ยังไงทำไมถึงเป็น ดูแลตัวเองยังไงทำไมถึงหายวันที่ 26 สิงหา ครั้งที่ 5 นี้ ศิลปินไม่ทิ้งกันเจอกันครับขอบคุณครับ ในช่วงที่ป่วยติดเตียงเหมือนกัน อันนี้พอเราหายแล้วเราก็อยากจะช่วยคนที่ป่วยติดเตียงด้วยนะครับ ในฐานะที่เป็นศิลปินพันหน้าซ้ำหมาวอ
ครั้งแรกนะครับ ที่ศิลปินไม่ทิ้งกันคอนเสิร์ตเนี่ยมีการเดินพรมแดง นี่นะฮะ
กันเป็นงานคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ เพื่อผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ชื่อว่างานศิลปินไม่ทิ้งกัน 5 นะครับ เราทำครั้งนี้มาครั้งที่ 5 แล้ว
ผมวงไฮล็อกนะครับ แล้วก็เป็นคนก่อตั้งวงไฮล็อก ก็รู้จักกับพี่อ้อมกับพี่ตู่มานานแล้ว ก็เป็นคนที่ผมเคารพมากคนสองคนเนี่ยครับแล้วผมก็มาช่วยเขาทุกครั้งเลย แต่ครั้งนี้ผมพาครอบครัวมาด้วย ลูกสาวสองคนแล้วก็เพื่อนหลังเพื่อนน้าน้าหลังน้านี่ก็เป็นเพื่อนเก่ามาตั้งนาน
แล้วจะเป็นนะ เขาเคยให้ความสุขของเราวันนี้เขา ป่วยเขาลำบากก็ดีใจที่ได้มาช่วยเขาครับงาน
ไคลแม็กซ์ของงานเลยคือคนนี้ค่ะน้องวินนี่
วันนั้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นการโชว์ เบสหลายๆท่าหลายๆด้านหรืออะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็อาจจะมีร้องเพลงด้วย
ก็วันที่ 26 นี้นะคะ ศิลปินทุกคนมารวมตัวกันเพื่อเอาเงินบริจาค ให้ผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
มีมาเจอกันที่ โรบินสันลาดกระบังนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ครับผมโอเคครับ
5 4 3 2
3 เฮ้